สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอซสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอเขามาพบเพาะกับสองบ้านน้อยคือเก่าเลยล่ะพี่น้องตัดลิดรดเมือนี้ได้เมนูอาหารดีเด้อพี่น้องเอมากินแรกเนาะพากันไปย่างตลาดบอยงยานี่ไปซื้อกันเผาปลาพี่น้องเผาปลานี่น สุดลอยเสา,าบาทบา้านอันยางกายลายมือและพาเตม,มาเพี่เนี่ยคิดอยากแต่รุนต่กะยังบอท่านได้สือมาเนาะเมื่อนี้เป็นโอกาสดีเนาะก็เลยสือมากินยูหองพี่น้องเลยโตบักใหญ่ลอยเสาบ่าเนา,า,านะมีทั้งพักพักกินกับกับมาร้ายแล้วก็ขบับขบุญโม่อนขบุ้นนเาะ เพินเส้นย,ยังพี่น้องในหน่อยนะเส้นคล้ายๆเส้นมีหายมาเนาะแล้วก็มีน้ำแจวน้ำแจวซีฟูดแส่พี่น้องบรรมาณสี่มึงหนึ่งร้อยสาบบาทเนาะนี่สือปักทัวมานำอีกปักทัวันสาบบาทพี่น้องตัวนี้้อ,อันสิมาตำโซบซีมือ แต่ก็เ้าวกำลังหุ้งเขาพีน่น้องเลยไก่แลยไก่เลยไก่สิทุบเลยฮุ้งได้เติบพอดีกินโบเบิดกับปลาเหมือนมื่มอื่นสาวจังปริญญามาหุ้งนาะมาได้กินหอ้องทองมาพี่น้องเลยคลิปเมื่วานนี่กับนายลงคลิปไปกัได้ล,ลบซับพี่น้องไอ้คลิปเมื่วานนี่ เพราะว่ามีคอมเมนต์พราะว่พี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ออัน่าว่า,าเป็นมิจฉาชีพคนมาหลอกเกันนะนะนั่นนี่พราะว่พี่น้องก็คอมเมนต์ร้ายเนาะในคอมเมนต์ในอันคลิปต,ตัวนั้นพี่น้องก็กําลังอารมณ์อะไรอารมณ์ได้ประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละก็ได้ลบเนาะเพราะว่าอัน เกิดพันบ่สบายใจนะพี่น้องที่จริงแล้วกับโมเมนต์นั้นมิตรสิอพี่น้องเลยกับเป็นพีที่เป็นกะเป็นเ<ม>อฟซีอันแหละตอนนี้เป็นกะทักมาอ่นาะแล้วก็เพันกับหอดบ้านนะพี่น้องหอดบ้านแล้วลก็ออกไปอยู่หน้าแล้วก็ส่งหู่หส่งอยังมาให้บ้านนายเบิ้งอันเด็บบ มันก็บอกเขาบอสบายใจเนาะแหฮงคิดนะักเหมืนที่มันคิดนะักว่าแล้วก็โอ้ยก็เลยลบคลิปเลยพี่น้องเลยมนอ่านคอมเมนต์ FC ฟซมาคอมเมนต์นนั่แหละวันนั้นก็เลยบอสบายใจกันก็เลยลบเ <c oughs> ขาหุ้มเขาก็สุกแล้วพี่น้องเลย หอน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 มันก็ใหม่ก็ติดหมอคักแทะอ,อนนันกำลังทัดคลิปอยู่พี่น้องไ้ไก่หรอบ่ นั่งกินถาหิวได้ะพี่น้องกินถาหน่องอันตัดเขียบเดี๋ยวจังหน่อยปลามันสีเศร้าหอนนี่มันสีบริสยบนได้นี่อึบเด้อพี่น้องตักอันนะั่นนะอันะั่นมะาตัก

อาหาของอันตำผัวคือจริงพันอันนี้เขากินเขากินนี่หลอกน,น,น,อน,อน,น,นั่งนั่งแนนบอพี่น้องพท่านิปนี่เขากินกับอันกินก็ข้าวปุ่นนี่มังแสบอีดี มาเด้อคนทางบานน้านเนาะเพื่อนบึงคลิปเฮ่ากันดินไม่ได้เอื้อนดืออเนาะก <c oughs> <c oughs> อยเมย์อยู่บ้านแลยวนี่เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเลยอ่าปีนี้กับเขาในหน้ากับโบคอยร้ายคือทุกปีมันหนามถมไปคอยกินน่ไนตนิดยาเอาว่าเอาเราคุณ แต่เพียงวันเด้ยวเองถามผิดก็เพราะอเลยเบิ้งคลิปอยู่ด้วคนทั้งบานกันเด็พี่น้องเบิ้งคลิปก็จะเกี่ยวเขา บางคลิปเัน ar ้งเอ้ยสุกเปิ้งถายต้องเนาะพ่อเบิ้งเนาะเบิ้งคลิปไปยู่เนาะผมซื้อ่าพ่อเบิ้งเนี่ยพี่น้องถ่ายสื่อแบบเอ้าถ่ายเกี่ยวกับสื่อก็เป็นตะเบิ้งมันอยู่บ้านี้แท้แบบนั้นก็บ่มากถ่ายงี้กันนะ แฉะไปเลพี่น้องเนยน้องอันกำลังตัดคลิปอันบุ้งบ้านนี่เนาะพวกเขาไปเด่นอแบงค็อกยังบันแบงก,อนะงก็อกเนาะห่างห่างที่ท<า>ทเปิดใหม่เป็นจุดแดนมาก ใหม่ของเมืองกรุงเทพมั้งโอแม่นเดน,นมาร์กใหม่อาจจะเป็นแม่นเดนมากอีกจุดหนึ่งโอ,อ้อาจจะเป็นกรุงเทพอ,อาจจะเป็นบอลเดนมาร์กต่วบอลไหนายคน,นไปที่เก้าตัวคนมีกรุงเทพก็เลาคนหลายดิยมาเด้อพี่น้องกินฐานของนั้นเพราะว่าหยาดนั้น ปลามันเย็นเ,นเนพราะว่าคอยเห็นจะได้กระดะโทษบางแง่ครับพี่น้องโทษกรรมไดกันเบิดจากที่ว่าตัดให้มันเดือยสิบหาวิสิบหาวิ ถ yeah. okay. he mm ้าเกี่ยวกับชิพฮาวิชิพฮาวิทิพฮาวิก็ได้สเดไ่เปนปัญหาใช่ไหมใส่เบอรนอือเดียวก็แค่หน้าบ้าใส่หน้าบี่นก็้ ทำ thiện ยุณชูน่ใช่ไหมหืมหินมันแสบไปดีอันก็ตำมะกรอันจริงๆก็กินแต่นี่ก็ได้แต่ว่า ลายอาไปซื้อมาทำฟองจีแบบทาบริเวณยังนะไปเอาซื้อมาเรียนทำเสร็จแล้ว Hey ายังสายอยู Onion ่เ no> ป huh ิดเติมแซมแบบซียูอเขาเปิดมใหม่เป็ดคิปโต้ของเมื่อบ้านโทรมาแต่วละที่เด้คัคือว่าขี้อ่อนว่า ເຮົາເມື່ອກໍໄດ້ຊິທອນບາດພີ່ນ້ອງເອີຍແກ່ເບິງຊິມັນເພเບິງຊິຊິ ุดก็เห็นอยู่บ้านแซ่บที่นําเจ๋อนําเจ๋อขอบคุณมากที่ไปกมากนําเจบนคเจนะําเจ๋อดินมกดิน รู้ว่าเขาขอาเนี่ยข้าวท่างู้นคนกินแบนี่ก็าขาวงวกาตำๆแบบว่มๆกเอย 然后跟杨华母带的。 ไอคลิปเดียวเลยป่ะืมเลยสุดนะสุดสตรมันเราคือไอเนี้ยในคลิปเดียวอยมาพี่นนองคลิปเดียวขอ,อาของันะ่ะเอาไปลงปีนไปคุณเนาะอ๋อไม่ไดัาเลยเดาบ không xẹp vậy bây giờ lại, à. lẽ không có ừ, à không không sao không không ừ, qua kin ừ. xếp vô. thank <sniffs> อะไรพี่น้องเอ้เดียวบานายกัสสิขอจบคลิปเป้งสำนีกก่อนนะพี่น้องพอกันมือหนา